ขอบคุณนะคะ
นิดหน่อย
ก็
เกียรติ
ความจริงที่หมาต้องแจก
ไม่รู้ว่าเรามีเท้า
แจกมาครับจะต้องแจกเงินรับรองมาเต็มเลย
อะไรนะขายข้าวแจกเงินเหรอ
เกียรติ
ใครมาได้รับหนึ่งพันบาท
ใครมาใครมาได้คนละหนึ่งพันบาท ตอนแรกว่าจะเอาพระมาแจกเงินนะเนี่ย
อะไร
อยู่ที่บ้าน
เฮ้ยกูร้องเพลงไม่ได้ส่วนลดไหม
อะไรนะ ถ้ามึงร้องเพลงกูไล่มึงกลับเลยด้วย
ร้องเพลงเก็บตังค์เพิ่ม
สามสี่วันในจ้าไม่
มันน่ารักอะตอนเล็กๆอะ
ดูเลย
ล็อกล็อก
และ